ครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC FD Tractor สุรินทร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถมานำเสนอครับผม เป็นรุ่น M7040 ครับ ตอนนี้ที่ผมมีให้เลือก 4 คันนะครับ เป็น M7040 ทั้งหมดเลยครับผม ก็มีรุ่นอื่นบ้างนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมเสนอเป็นตัว M7040 นะครับ มาดูตัวแรกกันเลยครับ ตัวแรกเป็นรถปี 57 นะครับ รถจดทะเบียนปี 57 สภาพก็โอเคครับ เครื่องดี เกียร์ดี ท้ายดีครับ เวทหน้ามีให้ครบนะครับ เวทถ่วงหน้าครับผม อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ คันนี้ ใบดันหน้าแล้วก็ผาน 3 เครื่องไม่เคยแกะเลยครับ สภาพก็โอเคครับ แต่คันนี้มีตำหนินะครับ เสื้อเกียร์เชื่อมมาครับผม แต่ก็เชื่อมมาสวยอยู่ครับ ถ้าใครไม่ซีเรียสอะไรก็ไม่ใช่ปัญหาครับผม หลังคาก็โอเคครับ หลังคาเป็นหลังคาเดิมเลยครับ สติกเกอร์เดิมยังอยู่เลยครับ M70 ยางหน้าพอใช้ครับ ยางหลังก็สภาพโอเค พอใช้ได้อีกหลายปีอยู่ครับ เป็นผาน3ตาช้างครับคันนี้ ท้ายโดยรวมก็ถือว่าเกือบแห้งครับ มีรั่วซึมตรงกระบอกช่วยยกนิดหน่อยครับผม ผาน3ไม่มีเชื่อมครับ ผาน3โครงสวยครับ เครื่องดีเลยครับ เครื่องสีสันเดิมๆมีตำหนิแค่เสื้อเกียร์ครับผม เชื่อมมา ฟังเสียงครับ เครื่องดีครับ เครื่องนิ่มๆเลยครับ แต่ท่อ จะดังเสียงท่อหน่อยครับ เพราะว่าท่อไม่ได้รัดครับ โยกเยกได้ คันนี้รถปี 57 ครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอน ทรงสวยนะครับ M7040 คันนี้ผมเสนอราคาขายอยู่ที่ 350,000 บาทครับ แถมส่งฟรีให้ 300 กิโลเมตรครับผม350,000 บาทครับ ท่านใดสนใจก็เชิญนะครับผม 0937278686 ครับ มาดูคันต่อมาครับ คันนี้ถือว่าโอเคเลยครับ ผมเก็บงานให้เรียบร้อยครับผม สวยครับ คันนี้รถปี 54 ครับ <coughs> ปี 54 <coughs> มี ใบดันหน้าแล้วก็ผาน 6 ครับ คันนี้ยางหน้า 90% ครับ ยางหลังเต็ม 100% เลยครับผม ลูกหมากซ้ายขวาผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ พร้อมตัวต่อลูกหมากซ้ายขวา กองแก้วใหม่ครับ ยางหลังคู่ใหม่ครับ เบาะใหม่กระบอกช่วยยกใหม่ครับคันนี้ เครื่องไม่เคยแกะนะครับ เครื่องดี สภาพก็ตามใช้งานครับ มีสีถลอกบ้างเป็นธรรมดาครับรถไถ เวทกลมครับ ท้ายสวยแห้งๆครับ ผานเป็นผาน6ครับ ตาช้างเป็นผานพวนครับ ตรงรุ่นเลยครับผม นี่เป็น DH 266 JW ครับ ท้ายแห้งๆ <coughs> คันนี้ปี 54 ครับ ภาษีเต็ม เอกสารพร้อมโอนเช่นกันครับผม เครื่องดีครับผม ไม่มีตำหนิครับคันนี้ เครื่องนิ่มๆเลยครับ ขึ้นไวลงไวครับผม รถปี 54 ครับคันนี้ ผมเสนอราคาขายอยู่ที่ 395,000 บาทครับ 395,000 บาทนะครับผม พร้อมส่งฟรีให้ 300 กิโลเมตรนะครับ สภาพสวยครับคันนี้ 395,000 บาท ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับ 0937278686 ครับ มาดูคันต่อมาครับผม คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 51 ครับ 51 จะเป็นเวทกลมนะครับ เวทกระทะครับ ตัวนี้จะมีตั้งแต่ปี 51 52 ครับ จะเป็นเวทกลม คันนี้เครื่องดีครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ ใบดันผ่าน 3 เครื่องดีครับผม เกียร์มีดีดบ้างครับ คันนี้ เกียร์ชัตเทิลมีดีดบ้าง ระบบไฮดรอลิกดี ยางหน้าก็พอใช้ครับผม ยางหลังก็ประมาณ 75% ครับ ผาน 3ก็เป็นตาช้างเช่นกันครับ คันนี้มีรั่วซึมบ้างตรงกระบอกช่วยยกนะครับ ข้างนี้ซึมนิดนึง ข้างนี้ก็เยิ้มหน่อยครับ ท้ายก็ถือว่าสวยครับ ใบดันผาน 3เอกสารพร้อมโอนเช่นกันครับคันนี้ หลังคาก็โอเค ยางหลังใช้กันยาวๆครับ เบาะใหม่ครับคันนี้ผมเปลี่ยนเบาะให้ใหม่ครับ คันนี้เบาะใหม่ ฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องดีครับ คันนี้ไฮดรอลิกจะช้านิดนึงครับ แต่ก็ถือว่าใช้งานได้ครับผม เครื่องนิ่มๆครับ คันนี้เครื่องดี รถปี 51 ใบดันผาน 3ครับ ใบดันผาน 3 คันนี้เอาไป 325,000 บาทครับ พร้อมส่งฟรี 300 กิโลเมตรครับผม เอกสารพร้อมโอนนะครับ ท่านใดสนใจก็ เบอร์โทรครับ 0937278686 ครับผม 325,000 บาท เครื่องดีครับ ท้ายดีครับผม ก็จะมีเกียร์ดีดบ้างนะครับ แล้วก็ไฮดรอลิกช้านิดนึง มาดูคันสุดท้ายครับ ตัว M70 คันนี้ฝากระโปรงมีนะครับ ฝากระโปรงอยู่นู่นครับ ยางหน้า 70% ยางหลังประมาณ 50% ครับ <coughs> นี่เป็นเวทกลมนะครับ รถคันนี้ปี 54 จดปี 54 เครื่องดีเกียร์ไม่ดีดครับคันนี้ ระบบไฮดรอลิกดี <coughs> กระบอกยกมีรั่วซึมครับ กระบอกยกมีรั่วซึมนะครับผม แล้วก็ คันนี้ต้องเช็ค วาล์ว control ในครับผม อาจจะต้องเปลี่ยน แต่ตัวใหม่ก็เปลี่ยนก็ไม่แพงครับ เบิกศูนย์ 4,700 บาทครับ หรือท่านใดสนใจก็จะให้ผมจัดการให้ก็ได้ครับ เบิกศูนย์ 4,700 บาท เวลายกแล้วหางมันจะร่วงหน่อยครับ ยกแล้วหางร่วง ก็เปลี่ยนแล้วหายครับ เครื่อง M7040 ก็ไม่ใหญ่นะครับ คันนี้ตามสภาพครับผม ฝากระโปรงครอบมี คันนี้รถปี 54 ใบดันผาน 3 ครับ ฝาครอบครบ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอน เอาไป 295,000 บาทครับ ส่งฟรีครับผม 300 กิโลเมตรเช่นกันครับ ใบดันผาน 3 ครับ ปี 54 295,000 บาท เพลาหน้าทำงานได้ปกตินะครับ ทุกคันเลยครับ เพลาหน้าทำงานได้ปกติ รถใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่าคันนี้ก็อาจจะมีเช็ค control ในก็แนะนำให้เปลี่ยนเลยครับ เพราะว่า ยกฝาไฮมันหนักครับ ยกเข้ายกออก เอาใจคนที่ชื่นชอบตัว M7040 นะครับ มีทั้งราคา ย่อมเยา ราคาปรับสภาพแล้วนะครับ แต่ว่าปรับสภาพตอนนี้ที่ผมไม่ได้ปรับทำเก็บสีให้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาครับ ก็จะมีเก็บนิดๆหน่อยๆให้ครับ คันแรก 295,000 บาทครับ รถปี 54 ครับผมใบดันผ่าน 3 เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ คันที่ 2 นะครับ 325,000 บาทครับ รถปี 51 นะครับ ใบดันผ่าน 3 เช่นกันครับ ทะเบียนพร้อมโอน คันนี้รถปี 54 ครับ ใบดันผ่าน 6 นะครับ ใบดันผ่าน 6 395,000 บาทครับ ส่วนคันนี้ปี 57 ครับ ใบดันผ่าน 3 นะครับผม 350,000 นะครับ ส่งฟรีให้ 300 กิโลเมตรนะครับ ท่านใดสนใจก็แวะมาดูรถได้นะครับ ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม เบอร์โทรครับ 0937278686 ครับ M7040 รุ่นนี้ผมจะเอาเข้าเรื่อยๆครับ เป็นรถที่ราคา เป็นรถใหญ่ที่ราคาไม่แพงนะครับ M7040 ส่วนวันนี้ก็ ขอแนะนำแต่ตัว M7040 นะครับ วันนี้สวัสดีครับ